ถึงบ้านแล้วจ้า ไปต่างจังหวัดหลายวันถึงบ้านแล้วจ้า ลูกน้อยมีความสุขมากเลยค่ะ โอ้ยสงสารลูกน้อยจังเลย นอนบนรถตู้หลายวันแล้วนะคะ วันนี้อีหนูถึงบ้านแล้วจ้า โอ้ยท่านอนมีความสุขมากเลยนะลูกนะโอ้ย อะไรจะเนี่ยอะไรจะเนี่ยมีความสุขมากเลยล่ะลูกโอ้ยหมามีความสุขเป็นอย่างนี้นะคะ <laughs> สงสารหมาน้อยจังเลยจ้า หมาน้อยเดินทางไปทำงานด้วยจ้า อยากจะบอกว่าเหนื่อยคูณแปดเลยค่ะ เหนื่อยคูณแปดคูณเก้าคูณสิบเลย แต่ก็ไม่อยากจะฝาก บ่อยากสิฝากค่ะพี่น้องคันฝากโรงพยาบาลเดี๋ยวมันก็ป่วย ก็เลยกระเตงกระเตงไปทำงานนำเนี่ย ไปทำงานก็นอนบนรถตู้สองคนแม่ลูก กลับมาบ้าน ก็มีความสุขได้อยู่ด้วยกันกับแม่กับพ่อมีความสุขมากเลย ด็อบบี้นอนฝันดีก่อนนะคะด็อบบี้นอนก่อนนะคะ แม่ก็บ่สบายด้วยนี่ก็ได้ เสียงก็เปลี่ยนนะคะ หวัดลงคอ เหนื่อยหอบด้วย อาการไม่ค่อยดีเลย เพราะว่า เดี๋ยวเจอร้อน เดี๋ยวเจอหนาว เดี๋ยวเจอหมอก เดินทางไกลเนาะพี่น้องเนาะ ไปไป กลับกลับกรุงเทพ ญี่ปุ่นก็เย็น กลับมาก็เย็น เย็นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ร้อนบัดนี้ ไม่สบายนะคะ ช่วงนี้คอพังมาก หวัดลงคอ กินยาหนักมากเลยช่วงนี้ ไข้อยู่ลูกบ่ค่อยเป็นหยังช่วงนี้ลูกน้อยสบายดี แต่ก็มีอ่อนเพลียบ้าง พอถึงบ้านแล้วก็มีความสุขค่ะ เห็นลูกมีความสุขแม่ก็มีความสุข โอ้ยไหนจ๊ะ ดับบี้จะฝันดีแล้วนะจ๊ะ ดับบี้จะฝันดีแล้วนะจ๊ะ โอ้ยขี่ไก่โปวะเดี๋ยวโอ้ยขี่ไก่โป เฮ้ยผู้ใดเอาหยังมาปาดไว้นี่แปะไว้นี่โอ้ย นะ โอ้ยติดแม่หวงแม่ จะเป็นมันหักคนได้คัก รักเรารักยิ่งกว่าอะไร แม่ไปใส่ก็บ่ได้ มีความสุข ฝันดีค่ะ ฝันดีนะคะ ดอบบี้บอกฝันดีก่อนนอนก่อนนะคะ นอนก่อนนะคะ นอนก่อนนะคะ นอนก่อนนะจ๊ะ น้องดอบบี้นอนก่อนนะจ๊ะ โอ้ย ขี่ไก่โปพี่นะ ขี่ไก่โป ขี่ไก่โป โอ้ย นอนแล้วจ้า นอนแล้วจ้า ฝันดีค่ะ